ได้ถุงยางมาอย่างดี
นี่ ผู้เศษพยากรคุณยายไปคั่ว
อีกมุมหนึ่งนะคะ
ไปเดินเอาอันทุกยางยัดกระเป๋าทุกยางเพราะว่า
เราเราจะไม่บอกว่ามันอยู่ตรงไหนของของกศนเรา
คุณยายนี่เพิ่นมาว่าครับต่อเฮ็ดละ
สวยไหมคะเก็บเองกับมือค่ะ อันนี้สามใบเขานะคะ
ไป
อันนี้
เดี๋ยว
ลูกว่าอย่าให้ขาหักนะ
ดูอุตส่าห์แล่นไปเอาขัวมามันจังได้ขาอันนี้
เอาเอาขามันเอา
อุ้ย
ภาพ
เกียงตัดหญ้ามันตัดซื่อๆผมไปน้ำเด้อ
น่ะเห็นบ่เนี่ย
ผมไปน้ำผมมันน่ะ
เห็นไหม บางคนบางท่านอาจจะเก็บไม่เป็นนะครับเนี่ยแต่กศนอำเภอสิรินธรเราเนี่ย
เป็นครั้งแรกนะคะ อืม
มี
ทองเชี่ยวชาญในการเก็บ
วิทยากรเก็บเห็ดโคนให้ดูนะครับ อันนี้คือการเก็บเห็ดโคนอย่างถูกต้องนะครับ
ใหญ่บาดเมื่อก่อน
ขวด ขุดลงไปเลยแต่ว่ามันตื่นเต้นนะคะ
อ่า
บ่เคยเก็บไปเถื่อ
อันอันพ่อ
แล้วค่ะ
เอออันพ่อหมูไง
ครับ
ป๊าด
ครับ
วันนี้นะคะ มาสาธิตวิธีเก็บเห็ด
เห็ดบวกสวนข้างบ้าน
อยู่หัวบ้านเรา
เห็ดปวกอยู่หน้าบ้าน
เห็ดปวกหน้าบ้านกศนอำเภอสิรินธรนะคะ
อันนี้เห็ดปวกเราจะมีวิธีเก็บแบบ
นำเสนอโดย
หลายวิธีนะครับ อ่า บางคนก็จะสายจอบสายเสียม สายพั่ว
ใช่
แต่เราเนี่ยให้พอเก็บครับ
ใช่
วิธีการเก็บเห็ดที่ถูกต้องนะ
ระวังจะขามันเด้อ
ต้องให้ผอเก็บใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ซัวค่ะ
โอ้
อ่าอุ้ย
ตัวไหนงามกว่า
ครับ
จังใดเลิก
อาการของคนเจอเห็ดมันก็จะตื่นเต้นจะมันก็จะสั่น
ของแท้นะคะนี่
ครับ สังเกตดูนะครับ บุคลากรเราอย่าอย่าเพิ่งเก็บนะครับ ให้พอเก็บ
ขนาดผู้บ่เห็นหูก็ยังจะมาเก็บอยู่เด้อ
ฮะเอาจะออกวะ
ๆคนไปตัดผมมันว่าเอ้าแล้วมันนั่งเฮ็ดอีหยัง
นั่งคุยกันผู้หนึ่งเปิดให้เมืองเล่าสามดอก
เอากี่หน่อยสิโตนมือเนี่ย
คุณทั้งหลังคุณเห็นบอกคุณผมเปิดให้ผู้หนึ่งเมืองสามดอก
แห่งงาม
เก็บบ่ได้
ผู้หนึ่งเห็นสามดอกเลยเนี่ยพี่
คนไม่บุญเด้อครับสิพ่อเฮ็ด
นี่นี่นี่
อืม
คนบ่มีบุญบ่พ่อได้นี่
ป้าดดอกกำลังงาม
อืมมันเป็นดอกจริง
เอาเอาผัวคือเป็นโอ้จะไปเยียขามันจังสันติดอ่ะ
ๆตื่นเต้นเด้บ่เคย
เฮ็ดไม่ในผัวน่ะมันหักแล้วน่ะดัดขึ้นนะ
เอ
เออ
อ
โอ้ยเคียงตัดหญ้าที่มันตัด
คือส่วนพอเด้ออย่าเหยียบเด้อดอกงามส่วนหัวมืออื่นเกิดดีเด้อครับมื้อนี้
โอ้ยงามแท้
นั่น
เผาที่ละค่ะ
นั่นนั่นแถวนั้นแถวนั้นไม่ได้หลายนะ
เผาเลยค่ะเผาเลยค่ะ
อุ้ยพี่น้อยพี่น้อยพี่น้อย คุณแม่คะคุณแม่
อันนี้คือวิธีการเก็บเก็บเห็ดเก็บเห็ดโคนที่ถูกต้องใช่ไหมครับ
คุณแม่คะ
ต้องให้ต้องให้ต้องให้คุณแม่ต้องให้คุณแม่เก็บ
ครับต้องให้โอเค
คุณลูกก็จะนั่งให้กำลังใจ
ใช้อันผู้
ระวังระวังแก้วเด้อ
ฮะ
ตรวจ
ผู้ผู้อันผู้มันไทยติ๊กตอกดีๆเนาะคือบ่มา
อันนี้ของแท้ค่ะ ของแท้
นั่นดี
นั่นแหละ
บ่แมน
ไป
ปลาแม่เอาไผ
ก็พี่ม่อนอีก
อุ้ยงามค่ะมือหน่อยอีกเด้นี่
ออกอยู่ครับตัวคนมาเส้นเปิด
ทวงยังนี่
เปิดเปิดเปิดว่า
เสียบลงไปลึก
เปิดปวดไฟ
อยาก
ต้องพี่น้อยนิ้ว
ตื่นเต้นหลายจนสั่น
หนูกำลังจะไปซื้อยาพารานะนี่ ทำไม พี่ม่อนบอกให้หนูจอดรถ
โอ้งามแห่งวะเนาะ
พี่ก็จะไปรับลูกแหนมทางแล้ว
อืม
ดินมันดินมันงาบ
แหละ อีหยังนี่
เฮ็ดเพื่อน
เฮ็ดคือกัน
โอ้ย
แต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดปวก
นี่นี่นี่
โอ้ย
ครับ
เป็นเมื่อต้นเนาะ
พี่หน่อยข้างหลังก็มีแน่นอนดอกหนึ่ง เอาแล้วบอก
ดอกมันบานอยู่หันนะแล้วก็
ลักลักเอาไม้ตัวนี้ดอกงามงามส่งเข้ามาบัดนี้
ติ๊กต็อก
อุ้ยของจริงนะเนี่ยไม่ใช่ของปลอมนะเนี่ยว่าเป็นสามดอกเด้อคุณหนึ่ง
โอ้ยหลายแล้ว โคนพี่
หาเล่า
คุณหนึ่งมันมาสามดอกคน
โคนน่ะเชียง
ขอเปิดให้ได้เบิ่งสามดอก
ว่ะ ว้าว
เชียงเชียงตัดหญ้าเชียงตัดหญ้ามันถือ
ว้าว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 แบบสวย
พี่ พี่อยู่ในเงาไม้พี่
โอ้เป็นดอกยังไง
อุ้ย
ตายทีละติ๊กต็อก
ฉันตกใจ เธอจะร้องดังทำไมเนี่ย
เหยียบด้วยนี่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 
มันจะขอเปิดให้ได้เบิ่งแค่สามดอกเนาะ
โอ้ย ว้า
ผมมาท่านได้เคลียร์อยู่
ระวังได้ทำไม
สวยไหมคะ เก็บเองกับมือค่ะ
แบบ แบบ.